ข้าวประตูข้าวประตูแห้งอะน้ำพริกตำก็สิแห้ง
วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดปลาเค็มครับผม
แซ่บอยู่เด้อ
เนาะเอามาเบิ่ง ก่อนเราจะทำข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัดคะน้าปลาเค็มครับผมอันนี้ปลาเค็มครับผม อันนี้คะน้าครับผม เดี๋ยวปอกคะน้าก่อนหั่นคะน้า เดี๋ยวหั่นปลาเค็มจะสิ ไปผัด
เอ้าอีบ่าเอ้ยสบองมึง
ปอกคะน้าก่อนครับ ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นเส้นๆนะครับ ไอ้ที่แก่ๆเรา ลอกออกให้หมด พอเวลาไปเคี้ยว มันจะติดฟันเอาครับ เดี๋ยวเราไปหั่น เดี๋ยวเรามาหั่นคะน้า คะน้าเราจะหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น เราจะเอาแต่ก้าน
เออเข้าใจ
ข้าวพริกหยวกหมู
ประมาณสิบ หน้ากระดาษเดียวแต่ว่าประมาณหาที่อย่าง
ปลาเค็มครับผม ปลาเค็มเราก็จะปาดเอา นี่ ปาดแล้วเราก็จะปาดเป็นลูกเต๋า แล้วเราก็จะเอาไปทอด เอาไปสาน้ำมันครับผมเรา
ข้าวหมูพริกหยวก
เราไม่เอาเยอะครับผม
มันนอกหมูไม่ผัก
ต่อมาครับผมน้ำมันเทลงไปครับ น้ำมันเทลงไปเราจะ เอาปลาเค็มลงไปทอดครับ ทอดปลาเค็มกันก่อน ไข่ครับไข่ ไข่ ไข่ครับเทลงไป ไข่แล้วก็ข้าว
กดกัน กดกัน
ต่อมาครับชูรสครับผม ชูรสลงไปนิดนึง น้ำ น้ำตาลครับผม ซีอิ๊วขาวครับผม ฝาเขียวครับผม ฝาเขียวครับ
บาทครับ ถามว่าจะบาท จะเอาเงินมึงมาแล้ว
ปลาเค็มครับปลาเค็ม เข้มเทลงไปครับผม ก็เขย่าอีกรอบ ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม
ไปไป
เสร็จแล้วครับพี่น้อง ข้าวผัด คะน้าปลาเค็ม ครับผม อ่าเสร็จแล้ว ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม